สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พิมพ์ชวนพี่น้องมาหาเก็บเห็ดเนาะจ้า หมานคือเก่าจ้ามื้อนี้ แต่ว่าเป็นคลิปสั้นๆ มาชมนำกันจ้า
เห็ดอันนี้ก็แซ่บจ้าพี่น้องจ้า
บ่แม่นหยังดอกจ้าพี่น้อง คลิปพิมพ์มันหลายโพด ตัดต่อบ่ทัน บ่ฮู้ว่าคลิปใดตัดไปแล้วบ่ตัดไปแล้ว ย้านมั่วก็เลยลบออกทิ้ง ก็เลยเหลือส่ำนี้จ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมชมมาติดตามเด้อจ้า
โอ้ย เปื่อย สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อจ้า พ้อกันมื้อหน้า พิมพ์ก็ได้หลาย ค่อนกะต่าเลยจ้าพี่น้อง ทั้งเห็ดดำ เห็ดหนังไก่จ้า มื้อนี้หมานจ้าพี่น้อง ได้เต็มกะต่าเลยจ้า เห็ดดำ เห็ดหนังไก่จ้ะ
พิมพ์สิเอาส่วนที่ของพ่อใหญ่เก็บได้มาเทรวมกันเนาะจ้ะ กะหมานอีหลีจ้ะ มื้อนี้ได้เต็มกะต่าเลยจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม พ้อกันมื้อหน้า สวัสดีจ้า
มื้อนี้หมานจ้าพี่น้อง ได้เต็มกะต่าเลยจ้ะ เห็ดดำ เห็ดหนังไก่จ้ะ